โยไฮนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่ในรายการ sunkungChannel นะโอเคผมวันนี้อยู่ในเกมของ Utopia Origin นั่นเองนะโอเคผมก็ นะกลับมาเล่นแล้วนั่นเองนะ คนที่ไม่เคยดูก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเมื่อก่อนผม เล่นเกมนี้ด้วยนะแต่ว่า live stream อย่างเดียวโอเคผมวันนี้จะกลับมาเล่นแล้วแล้วก็ติดมากด้วยในช่วงนี้ <laughs> นะโอเค วันนี้ผมจะมาทำการ EVO มังกรนะฮะก็เป็นการ EVO ขั้นสุดท้ายแล้วนั่นเองนะ โอเคผมก็วิธีการ EVO คือกดเจ้า ขีดนี่ กดมาที่เพจหรือสัตว์เลี้ยงของเราโอเคผมก็กดไปที่เพจ อันนี้นะผมเป็นช่องที่2แล้วเราก็เลือกสัตว์ที่เราจะ EVO นั่นเอง โอเคผมก็ผมไปฟาร์มเวลมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเกมนี้นี่ฟาร์มเวลนานมากเลย <laughs> ที่ติดมากนี่คือฟาร์มเวลอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคผม นะขั้นสุดท้ายต้องใช้เป็น King Venom Dragon นะผม คนที่ ไม่รู้นะผมก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนั่นเองนะฮะ โอเคก็ใช้เลเวล55 ทั้ง2ตัวเลยนั่นเองแล้วใช้หิน หิน เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ Mark Stone เหรอเมอ อะไรสักอย่างนั่นแหละครับผม Mark Stone สามารถหาแลกได้จาก การซื้อจากเหรียญสกายหรือว่าเหรียญบ้านนั่นเอง น่าจะเป็นเหรียญบ้านนะ ตีบอสบ้านแล้วก็จะได้เหรียญมา อยู่ไหนหนอนี่ อันนี้ใช้เป็นเหรียญบ้านนะผมนี่สามารถซื้อได้ ใช้ เหรียญบ้านนั่นเองเหรียญบ้าน5อันแลกได้1แลกให้ดู ปึ๊บ จะได้มา1อัน โอเคเรามา EVO กันดีกว่านะว่าเราจะติด repair หรือเปล่านะ ติด repair เราต้องซ่อมนั่นเองนะ repair คือการซ่อมนั่นเอง คือแบบว่าพันธุกรรมมันไม่สมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะเราก็ต้องซ่อม ให้มันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง EVO กันเลยนะก็ ต้องลุ้นเอานะว่าจะติด repair หรือเปล่าแล้วก็ได้ status ดีหรือเปล่านั่นเองโอเคมา EVO กันเลย Are you sure โอเค ชัวร์อยู่แล้วว่าเราต้อง EVO โอ้โหเราฟาร์มหุ้ยไม่ติดเอ้ยติดปะวะ ติด EVO ปะนี่ไม่น่าติดนะ มันก็จะเป็นมังกร สีม่วงแบบนี้เป็นขั้นสูงสุดนะก็ ตีแรงมาก เรามาดูกันว่าติด ไม่ติด EVO ด้วยนะฮะ โอ้โห แต่ค่า status แย่มากเลยนะทุกคน คือไม่ติดไม่เขียวเลยสักอันนะเราต้องมา EVO เอาเองอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ ก็คือ Advance Cannot advance หนานี้ ทำไม advance ไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปฟาร์มเวลก่อน โหตัวใหญ่มาก โอ้แล้วได้มังกร แบบสายตีนะ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแบบ ไว้ช่วยตีนั่นเองนะ ส่วน ตัวต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือเป็น เจ้าหมาป่านั่นเอง หมาป่าใส่ buff มันสามารถ buff ให้เราตีไวขึ้นแล้วก็ damage ตีของเรานั้นแรงขึ้นนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไป ฟาร์มเลเวลให้มันสักนิดนึงให้มันขึ้นสักเวล2แล้วกันเนาะ เดี๋ยว จะมาลองดูกันว่ามันจะสามารถ advance ขึ้นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราใช้เป็น Steam Stone ปึ๊บ ต่อยหนึ่งที แล้วก็ใช้ Pickaxe Obsidian โอเค ขึ้นเวล2ยังนี่ อ๋อ ไม่ติด ลองกด Advance หรือมัน Advance ไม่ได้ นานี้ Not enough cannot advance เนี่ยมัน advance ไม่ได้นะ คือแบบค่า advance มันไม่ถึงนั่นเอง นะ น่าจะใช่นะ โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่กี่วันนะ โอเค เดี๋ยวเราไป หาอะไรทำสักนิดนึงดีกว่านะ เพื่อที่จะได้คลิป นั้นมีอะไรมากขึ้นนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มของนั่นเอง เดี๋ยวนะ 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 โอเค ไม่เป็นไรนะ EP นี้ เป็นการ เล่นของผมเลย <laughs> เป็นการอัดคลิปครั้งแรกนะของเกมนี้ โอเคผมก็น่าจะพอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เพราะไม่มีอะไรทำแล้ว นะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะฟาร์มเลเวลอะไรพวกนี้ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านั่นเอง See you again next time ผม bye bye จ้า